สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับ
สูตรโบราณห่อละ25 บาทครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณ ห่อละ25 บาท ธรรมดาราคาเท่าไหร่ครับ
ธรรมดา25ครับ
พิเศษเท่าไหร่ครับ
พิเศษ35
นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ สูตรโบราณเส้นเล็กเส้นหมี่ขาว
หนึ่งสองของเรากี่คนมา
เอาของที่บ้านอ่ะเส้นใหญ่สองเส้นเล็ก
แม่ค้าเอาเส้นหมี่นะครับ
ค่ะ
เส้นหมี่ห่อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอาแบบธรรมดานะครับ
จ้า
นี่แล้วเดี๋ยวขากลับไป
อ๋อไม่ได้นะต้องพามาเองต้องกดเองวันนั้นซื้อให้ไปแล้วไม่กินว่าไม่ได้อารมณ์ เดี๋ยวหนูออกมาเองเนาะ วันนั้นพามาย้อยมันพันคนมันบอกผมเห็นแล้ววันนั้นพามาโอ้ยดีใจหาย
เป็นเด็กชอบกินสโนปี้
เออ ไม่มาตอนนั้นไปบ้านยายที่เมืองชนไงพาไปกินแล้วที่เนี่ยมันไม่เคยมีไง
จอดรถลง
ปกติขายประจำที่ไหนครับ
อ่อนนุช55ค่ะ ซอยอ่อนนุช55
อ่อนนุช 55ตลาดเทพลีลาเคยขายไหมครับ
ใช่จ้ะ ไม่ได้มาลงเลยค่ะมาลงแต่งาน
ครับ ครับ
งานวัด
ราคาเท่าไหร่ครับ
25 บาทจ้า ขอบคุณมากนะคะ
ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ ขายได้เรื่อยๆเฮงๆนะครับโอเคนะครับ
เดี๋ยวแห้งโบราณสั่งได้นะคะ ห่อละ25 บาทเลยจ้า
โอเคนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ขอขอบคุณใหม่ที่หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณ ห่อละ25 บาท ลาไปแล้วลาไปก่อนครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ